สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Fortune King Jackpot กันเช่นเคยค่ะทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้กำลังมาแรงมากนะทุกคน วันนี้ทุน 500 มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า เอ้า โอ้โห เปลี่ยนด่านพอดีเลย โอ้ย มา ด่านนี้เริ่มกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจัดตัวเล็กตัวน้อยไปก่อนละกันสวยนีโมมา ยังไงวานคิงมาซิสักตัว ขอตัวได้เปล่า โอ้โห ทำไมคนอื่นเขายิงแตกกันแบบบึ้มบั้มมาก ขอได้ไหม อาแปะนอนอยู่ ลุกขึ้นสิ ลุกขึ้นสิ เอาโอ้โห ตึงว่ะ อุ้ยมันลุกแล้ว ขอเถอะ ใครได้ สวยค่ะทุกคน รอบนี้เป็นของเราคูณ 210 มาเบ็ด2วันนี้ ถ้าได้มังกรยังไงก็ฉ่ำค่ะทุกคน ขอให้มันล้วงได้มังกรละกัน มา ขอสวยๆโอ้เหรียญมาก่อน1เหรียญ2เหรียญ3โอ้ย ได้มังกรสักตัวไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ จบแล้วทุกคน รอบนี้ได้มา520โอเค รอดไปค่ะทุกคน ขอเพิ่ม bet เป็น bet 3เลยละกัน ขอวานคิงมาสิ ได้ไหม สวย มา300โอเค ยังไง อุ๊ย มังกรมาว่ะทุกคน ขอมังกรได้หรือเปล่า อุ้ยวานคิงดีกว่า อุ้ย ใครได้อ่ะ อุ้ย ไม่ เราไม่ได้กด เราไม่ได้ยิง ขอนี้ละกันอาแปะ ขออีกรอบได้ไหม โอ้โห โอ้ย โอ้ย อุ้ย ใครได้อ่ะ โอ้ย ไม่ใช่เราทุกคน โอ้โห เสียดายอ่ะ อุตส่าห์ยิงตั้งนาน ค่าเล่นกับเพื่อนมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะทุกคน ถ้าแบบว่า ถ้ามีเพื่อนหลายคนนะทุกคนมันแย่งกันยิง แบบเผื่อแบบเรายิงตั้งนานอย่างเงี้ยเราไม่แตกสักทีอ่ะ อุ้ยใครได้มังกร โอ้โห แต่ถ้าเรายิงคนเดียวอ่ะ ถ้ามันแตกปุ๊บคือรู้เลยว่าเราได้นะทุกคน แต่ถ้ายิงหลายคนก็จะวัดใจเอาหน่อยว่าใครจะได้ อ่ะ อยู่ที่600เหมือนเดิม ยังไงยังไม่ไปไหนนะวันเนี้ย ขอนกได้เปล่า ถ้านกอัพนกแตกนะ ยังไงก็ช้ำ ขอนี้ก่อนละกัน โอ้โห ยังไงเนี่ย โอ้โห เกมนี้ถ้าได้ไหลแตกก็คือแตกดีมากนะทุกคน แต่ถ้าไม่ได้ก็คือหวบจริง ได้ก็ได้เยอะ ถ้าเสียก็เสียเยอะเหมือนกัน เอ้า สวยรอบนี้ของเราอีกแล้วทุกคน คูณ193มา ขอมังกรได้ไหมเบ็ด3ด้วยรอบเนี้ย ขอมังกรนะลูกนะ ล้วงมาดีๆ ปลาใหญ่ก็ได้ ยังไง มังกรมา โอ้ย ยังเงียบอยู่ โอ้โห เหรียญอีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้มังกรเลยเหรอ โอ้โห จบแล้ว รอบนี้ได้มา699โอเคค่ะทุกคน มีทุนไปต่อนะ ขอมังกร อุ๊ย โอ้โห เรายังไม่ได้ยิงเลยมังกรแตกแล้ว ถ้าได้นกก็ฉ่ำทุกคน ขอพวกแมงกะพรุนไปก่อนแล้วกัน จังหวะนี้ยังไงสวย แมงกะพรุนทอง อุ๊ยอาแปะมาอีกแล้วทุกคน ขออาแปะเฮ้ยใคร สวยค่ะทุกคน โอ้โหรอบนี้ของเราคูณ125โอ้โหวันนี้อาแปะมาดีมากนะ เรายิงแตกไป3รอบแล้วอ่ะทุกคน โอเค ขอมังกร ขอมังกรเถอะนะ รอบนี้รอบที่3แล้วทุกคน โอ้ย อุ๊ย โอ้ย คิดว่าล้วงนาน โอ้มังกรไม่ได้เลยเหรอ ยังไง เอ้า มังกร โอ้ยปลาใหญ่ทุกคน เสียดายอ่ะ ขอมังกรได้ไหมขึ้นมาต้อง600แล้ว โอ้ย ได้มา675อีกแล้วทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อแล้วกันนะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลยลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ อุ้ยใครได้นก อ๋อ ไม่ใช่นกเรา โอ้โห แล้วนกอัพด้วยทุกคน อ่ะ อยู่ที่ 1,500 ไปกันต่อแล้วกันอาแปะก็ได้ วันนี้เราแตกอาแปะบ่อยนะ ยังไง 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 ขออีกสักรอบได้ไหม อุ้ยมองไม่เห็นเลยอะ เดี๋ยวเราล็อกไปที่อาแปะนี่แหละทุกคน โอ้โห มันตื่นแล้วด้วย ลุกขึ้นนั่งแล้วด้วย อู้รอบนี้น่าจะไม่มีใครได้ ขอวันคิงมาลูก อุ้ย อะไรอะทำไมเขาได้เยอะกันจังวะ โอ้ย มา สวย ขอนกได้ไหม นกมา นกมา นกมาสิ ยังไงจ๊ะ อุ้ย ใครได้ อ๋อ ไม่ใช่ของเราอีกแล้วทุกคน โอ้โห เอ้า เราได้อาแปะทุกคน สวย โอ้โห 4 รอบ วันนี้อาแปะ4รอบแล้วทุกคน มา ขอตัวคูณได้ไหม ถ้าจบนี่เดี๋ยวถ้าได้ตัวคูณเราพอเลยละกัน มา ขอตัวคูณมังกรมาลูก ยังไง อุ๊ย นานแบบนี้ สวย มังกรมาแล้ว1ตัว ถ้ามันล้วงนานๆแบบนี้มีอยู่2อย่างนะทุกคน มีมังกรแล้วก็ปลาใหญ่ แล้วก็ลุ้นเอาว่าเราจะได้อะไร อุ้ยแล้วมันเปลี่ยนด่านพอดี โอเค ขอมังกรอีกตัวได้ไหม โอ้ได้แต่เหรียญเลยว่ะ มังกรได้หรือเปล่า มังกรมา โอ้จบแล้วทุกคนคูณ2โอเค สวยอยู่นะ อ่ะสำหรับวันนี้น้องมาริวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกัน ทุน500วันนี้อุ๊ยขึ้น 3,000 อยู่กำไร 2,500 ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลยนี้นะ เกมนี้แบบกำลังฮิตมากนะทุกคนบอกเลยว่าใครตามมาไม่ผิดหวังแน่นอน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป EP ต่อไปมีมาแน่นอนจ้า